งานนมัสการองค์พระธาตุพนม เป็นงานบุญประเพณีอันศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวจังหวัดนครพนม และพุทธศาสนิกชน ถือปฏิบัติสืบทอดต่อกันมาอย่างยาวนาน ซึ่งจะเริ่มขึ้นในวันขึ้น 8 ค่ำเดือน 3 จนถึงแรม 1 ค่ำเดือน 3 ของทุกปี รวมแล้ว 9 วัน 9 คืน เพื่อเป็นพุทธบูชา ถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และองค์พระธาตุพนม ซึ่งเป็นศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งอีสาน เป็นที่ประดิษฐานพระอุรังคธาตุ หรือกระดูกส่วนหน้าอกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งพิธีกรรมที่สำคัญของการจัดงานนมัสการองค์พระธาตุพนม ที่ไม่ควรพลาด นั่นก็คือ พิธีเชิญพระอุปคุตจากสะดือแม่น้ำโขง ซึ่งถือเป็นพิธีสำคัญที่สุดในการจัดงานนมัสการองค์พระธาตุพนม ซึ่งจะทำพิธีในวันเปิดงานหรือวันขึ้น 8 ค่ำเดือน 3 ถือเป็นวันดีวันมงคลฤกษ์งามยามดี พุทธศาสนิกชนทั้งหลายหลั่งไหลมาจากทั่วทุกสารทัศทิศมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ ริมฝั่งแม่น้ำโขงอำเภอธาตุพนม ผู้ที่มีจิตใจใสศรัทธา เลื่อมใสในองค์พระธาตุพนม มาประกอบพิธีอันสำคัญในวันนี้ ซึ่งมื้อนี้พี่เต็มสิพาทุกคนไปเบิ่งพิธีสำคัญนี้ ไปเบิ่งกันว่าเพิ่นเฮ็ดพิธีกรรมแบบใด เฮ็ดจั่งใดแหน่ ไปเบิ่งบรรยากาศว่าคนน้อยหลายส่ำใดเนาะพี่น้องจ๋า ไปเบิ่งกันค่ะ ในขณะที่พี่เต็มกำลังย่างลงไปริมฝั่งโขงเนาะพี่น้องจ๋า จะสังเกตเห็นว่าจะมีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาถ่าทำการแสดงนะคะพี่น้องจ๋า ก็จะมีการแสดงฟ้อนรำต่างๆ เนาะ ก็จะมาจากหน่วยงานต่างๆ ที่เพิ่นมาถ่าร่วมขบวนมาทำการแสดงเนาะพี่น้องจ๋า
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้นะคะพี่เต็มอยู่ที่ริมฝั่งโขง อำเภอธาตุพนมนะคะ พี่น้องจ๋า มื้อนี้นะคะ เป็นมื้อเชิญพระอุปคุตนะคะ พี่น้องจ๋า ตอนนี้กำลังทำพิธีเนาะ เดี๋ยวพี่เต็มจะพาไปเบิ่งบรรยากาศ คนหลายแฮงแฮงพี่น้องจ๋า มื้อนี้นะคะ เป็นวันเปิดงานนมัสการองค์พระธาตุพนมนะคะ ก็จะมีพิธีอัญเชิญพระอุปคุตขึ้นจากสะดือแม่น้ำโขงนะคะ พี่น้องจ๋า ฮอดมื้อแล้วงานกะเชิญลงนะคะ เชิญมาลงมาส่งเนาะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวพี่เต็มจะพาไปเบิ่งไป
บรรยากาศในการทำพิธีเช้านี้นะคะ พี่น้องจ๋า เพิ่นก็จะเริ่มตั้งแต่ 6 โมงครึ่งนะคะ 6 โมงครึ่งเพิ่นสิมาร่วมกันทำพิธีอยู่หม่องนี้ แต่ว่าพี่เต็มมากะ 7 โมงกว่าๆ แล้วตอนที่พี่เต็มมานะคะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลัง ทำพิธีลงงมพระอุปคุตนะคะพี่น้องจ๋า เพิ่นก็จะทำพิธีลงงม มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องจ๋า <laughs> อันนี้คือผู้มีจิตใจใสศรัทธาเลื่อมใสในองค์พระธาตุพนมนะคะ มารวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะคะพี่น้องจ๋า มาถ่าอันสาธุบัดตอนที่เพิ่นงมพระอุปคุตขึ้นมาเนาะพี่น้องจ๋า มาเอาบุญร่วมกันเนาะ สังเกตว่าแต่ละคนก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนอยู่ในมือนะคะพี่น้องจ๋า ถือเป็นประเพณีนะคะ สืบทอดต่อกันมายาวนานเนาะพี่น้องจ๋า เป็นประเพณี เป็นวัฒนธรรมของชาวจังหวัดนครพนม ของชาวอำเภอธาตุพนม และก็พุทธศาสนิกชนทั่วทุกสารทัศทิศที่หลั่งไหล ที่มีจิตใจใสศรัทธาหลั่งไหลมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะคะพี่น้องจ๋า ตอนนี้เพิ่นก็กำลังงมเนาะพี่น้องจ๋า งมไปแล้วสองเทื่อเนาะ เจอตอนเทื่อที่สามเนาะพี่น้องจ๋า ตอนนี้คือเจอแล้วเนาะพี่น้องจ๋า พอเจอแล้วก็จะอัญเชิญขึ้นสู่เสลี่ยงเนาะ เพิ่นจะมีเสลี่ยงเตรียมไว้ข้างบนแล้วเนาะพี่น้องจ๋า จั่งไปเบิ่งบรรยากาศตอนเพิ่นเอาใส่เสลี่ยงแล้วเนาะ เอาขึ้นเชิญขึ้นเสลี่ยงแล้วเนาะพี่น้องจ๋า มาเบิ่งคนตอนขึ้น <laughs> ตอนลงนี่ก็ว่าหม่นมายากเลยเด้ ที่ตอนขึ้นนี่ โอ้โห คือแบบฉันหายใจไม่ออกเลยพี่น้องจ๋า คือหายใจบ่ออกเลยเนาะ เพื่อจะขึ้นมาได้เนาะพี่น้องจ๋า ขึ้นเพื่อจะบุป่าผ่าคนได้ บ่แม่นบุป่าผ่าดงได้ บุป่าผ่าคนมา คนหลายๆ มาเบิ่งพี่น้องจ๋านี่ คือคนหลายแฮง แฮง แฮง แฮงเด้อพี่น้องจ๋า คนหลายแฮงนะคะ และนี่ก็เป็นพระอุปคุตที่เพิ่นอัญเชิญขึ้นสู่เสลี่ยงเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะพี่น้องจ๋า ก็จะทำการแห่เข้าวัดพระธาตุพนมนะพี่น้องจ๋า แห่เข้าไปในวัดพระธาตุพนม ไป เขาเอิ้นหยัง ไปลงอุปโปอุปโปอีหยัง พี่เต็มก็เว้าบ่เป็นเนาะพี่น้องจ๋า ขณะอันที่อันฉันแต่งชุดมานี่ยังบ่ได้เห็นขบวนรำเด้อพี่น้องจ๋า เพราะว่าฉันพาคนไปบ่ได้ ฉันก็เลยย่างๆ ไปซะก่อนหั้นนะ พุ้นละสิไปถ่ารำเอาหน้าวัดเนาะพี่น้องจ๋า อันนี้เท่าที่พี่เต็มสังเกตเนาะพี่น้องจ๋า เป็นญาติพี่น้องหรือเป็นพี่น้องมาจาก สปป. ลาวเนาะพี่น้องจ๋า เบิ่งแหน่พี่น้องจ๋า ความมีจิตใจใสศรัทธา ความเลื่อมใสในองค์พระธาตุพนม เพิ่นก็ข้ามน้ำข้ามโขงมาพี่น้องจ๋า เพิ่นก็สิมาแต่เช้า หรือบ่ซั้นก็มานอนพี้ บ่ได้แม่นใกล้ๆ นี่ได้ที่เพิ่นมานี่ มาจากแขวงที่อยู่ไกลๆ พู้นพี่น้องจ๋า อันนี้ก็เป็นขบวนรำนะพี่น้องจ๋า พี่เต็มก็มาถ่ายทอดให้ดู ตอนนี้ก็ถึงหน้าวัดแล้วนะคะ พี่เต็มมารออยู่ตรงที่หน้าวัดเนาะ ขบวนก็กำลังเคลื่อนเข้ามา ใกล้เข้ามาแล้วเนาะพี่น้องจ๋า เคลื่อนเข้าไปยังวัดพระธาตุพนมนะคะ เคลื่อนเข้าสู่วัดพระธาตุพนม เข้าประตูเนาะพี่น้องจ๋า พระอุปคุตกำลังมานะพี่น้องจ๋า กำลังมาเป็นขบวนขบวนเนาะพี่น้องจ๋า ก็จะ ปิดท้ายด้วยขบวนฟ้อนรำต่างๆ เนาะพี่น้องจ๋า บรรยากาศงานมื้อนี้พี่เต็มกะมีโอกาสนะคะ มีโอกาสได้มาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ไกล พ่อแม่พี่น้องที่บ่มีโอกาสได้มาเบิ่งได้มาเห็นเนาะพี่น้องจ๋า พี่เต็มก็เกิดแต่น้อยเท่าใหญ่ ก็เพิ่งได้มาตอนใหญ่แล้ว เพิ่งได้มา 2-3 ปีคืนหลังไป จนมาฮอดปีนี้เนาะ แต่ก่อนนี่ โอ้ย อยากมาเบิ่ง อยากมาเบิ่ง อยากมาเบิ่งเพิ่นแห่อุปคุต แต่ก็บ่มีโอกาส เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแต่เช้า พี่น้องจ๋า เพิ่นเฮ็ดแต่เช้า ด้วยความว่ารถลามันก็บ่ค่อยมี ถ้าคือคุมื้อนี้มันไปมายาก พี่เต็มก็อยู่ไกลเมืองออกมา พี่เต็มก็อยู่ห่างออกมา 10 กว่าโลจั่งซี้นะ เข้าไปยาก โอกาสที่จะ ขนาดว่าพี่เต็มอยู่ใกล้ โอกาสที่จะไปยังไม่ค่อยมีเนาะ จริงๆ แล้วมื้อนี้พี่เต็มกะทำงาน แต่ว่าพี่เต็มลาตอนเช้าไปเนาะพี่น้องจ๋า เพื่อมาเอาบุญเนาะ ถือว่าบุญนำพาวาสนาส่งได้มาร่วมพิธีกรรมในมื้อนี้ แล้วก็ได้มีโอกาสถ่ายทอดถ่ายทำแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำเนาะพี่น้องจ๋า ก็ถือว่าเป็นบุญอีกส่วนหนึ่งก็แล้วกันเนาะ ที่ได้แบ่งปันนะคะพี่น้องจ๋า ตอนนี้นะคะ พระอุปคุตก็เคลื่อนเข้ามาใกล้แล้วนะคะ ใกล้ประตูวัดพระธาตุพนมแล้ว ก็จะอัญเชิญเข้าไปยังวัดข้างในวัดพระธาตุพนมนะคะพี่น้องจ๋า นี่ก็คือพระอุปคุตนะคะพี่น้องจ๋า นี่แหละที่เพิ่นเอิ้นว่าพระอุปคุตเนาะพี่น้องจ๋า หลายคนก็อาจสิเคยเห็นเนาะ บางคนก็อาจสิบ่เคยเห็นเนาะ อาจสิบ่รู้จักนะคะ แต่ว่าหลายคนก็อาจจะรู้จักเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดหน้าประตูแล้วนะคะพี่น้องจ๋า ก็จะมาลุ้นกันว่าเพิ่นสิเข้าลายใดซั้นเด้บัดนี้เนาะพี่น้องจ๋า เพราะว่าเสลี่ยงนี่ตรงยอดอันนี้คือสูงนะคะพี่น้องจ๋า ก็ต้องลดลงมาหน่อยเพื่อที่จะให้เข้าไปได้เนาะพี่น้องจ๋า ผู้คนก็โห่ฮ้องเนาะพี่น้องจ๋า ดีใจ เป็นอีหยังที่แบบเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะคะพี่น้องจ๋า มื้อนี้เป็นบรรยากาศที่แสนอบอุ่นนะคะ เพราะว่าได้เห็นผู้คนพุทธศาสนิกชนที่มีจิตใจ เลื่อมใสเนาะพี่น้องจ๋า ที่มีจิตใจใสศรัทธามาร่วมกันประกอบพิธีในวันนี้นะคะพี่น้องจ๋า มาเอาบุญอันร่วมกันเนาะ มาเอาบุญร่วมกันในมื้อนี้เนาะพี่น้องจ๋า เป็นบรรยากาศที่หาดูได้ยากนะคะพี่น้องจ๋า หลังจากที่อัญเชิญพระอุปคุตเข้าไปยังข้างในวัดพระธาตุพนมเสร็จแล้วเรียบร้อยพี่น้องจ๋า มาเบิ่งทางนี้ บัดนี้หันหลังกลับมาทางนี้นะคะ ผู้มีจิตใจใสศรัทธานะคะ มาร่วมพิธีกรรมในวันนี้คือแบบแน่นหนาแฮงเนาะพี่น้องจ๋า ผู้ยาวสุดฮอดประตูโขงพี่น้องจ๋า ปิดท้ายขบวนพระอุปคุตนะคะ ก็จะเป็นการแสดงฟ้อนรำเนาะพี่น้องจ๋า เป็นการแสดงต่างๆของแต่ละหน่วยงานที่เพิ่นมาร่วมในมื้อนี้เนาะพี่น้องจ๋า การแสดงนี้เอาไว้ข้างหลังนะคะพี่น้องจ๋า การแสดงการฟ้อนรำเอาไว้ข้างหลัง เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองนะคะพี่น้องจ๋า ก็เลยจัดไว้ข้างหลังนั่นเองนะคะ การแสดงชุดนี้นะคะ รู้สึกว่าจะเป็นการแสดงของเทศบาลธาตุพนมใต้นะ ถ้าพี่เต็มจำบ่ผิดนะคะ เป็นหยังพี่เต็มอยากนำเสนอการแสดงขบวนนี้เนาะ เพิ่นสวมใส่ชุดศรีโคตรนะคะพี่น้องจ๋า ซึ่งเป็นชุดประจำนะคะ เป็นชุดประจำอำเภอ ประจำจังหวัดเนาะ นั่นก็คือชุดศรีโคตรบูรณ์นะคะ จะสังเกตเห็นว่าลักษณะเด่นก็คือเป็นสีน้ำเงินเข้มตัดด้วยสีแดงนะคะ เป็นเอกลักษณ์เนาะ นั่นก็คือเอกลักษณ์ เป็นเอกลักษณ์ของชุดศรีโคตร บ่แม่นผู้ไทยเด้ อันนี้เป็นศรีโคตรนะคะพี่น้องจ๋า ซึ่งเป็นชุดที่พี่เต็มแต่งมาในมื้อนี้นะคะ พี่เต็มก็มาร่วมรำกับขบวนนี้แหละ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะคะพี่น้องจ๋า บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง บ่มีคนถ่ายให้ตอนพี่เต็มรำเนาะ <laughs> เสียดายอยู่นะคะพี่น้องจ๋า นี่การแสดงชุดนี้นะคะ อันนี้ถึงเรียกว่าผู้ไทยเนาะ อันนี้ถึงเอิ้นว่าผู้ไทยนะคะ ดำแดง อันนี้เป็นผู้ไทย ถ้าผู้ไทยอันนี้ถ้าพี่เต็มจำบ่ผิดจะเป็นทางสกลนะ ดำแดงนี่ ถ้าเป็นทางเรณูก็จะเป็นน้ำเงินแดงเนาะ เป็นน้ำเงินแดง แต่ลายอิหยังสิบ่คือกับศรีโคตรเด้ คนละอย่างเลยพี่น้องจ๋า การตัดอิหยังนี่ ทรวดทรงอิหยังมันบ่คือกัน พี่เต็มก็เว้าบ่เป็นเนาะพี่น้องจ๋า เอา อันนี้ผู้ไทย อันนี้ผู้ไทยอุ่มเม้า อันนี้ผู้ไทยอุ่มเม้า เพิ่นก็จะเป็นแบบนี้ ผู้ไทยอุ่มเม้าเพิ่นจะเป็นเสื้อม่อฮ่อมเนาะ เป็นเสื้อม่อฮ่อม เสื้อย้อมคราม ตัดด้วยสไบขาวแล้วก็ผ้าถุงแดง อันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นอีกนะคะพี่น้องจ๋า แต่ละชนเผ่าก็บ่คือกันเนาะ ก็มาถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งไปพร้อมๆ กันนะคะ
ฮ้อนขนาดเลย ตอนนี้นะคะ พี่น้องจ๋า เสร็จพิธีเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ พระอุปคุตก็เข้าสู่ทางในวัดพระธาตุพนมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฮ้อนพี่น้องจ๋า ฮ้อนเมื่อยตอนนั้นไปฟ้อนนำเพิ่น ขบวนยาวแฮงเนาะพี่น้องจ๋า มื้อนี้นะคะ พี่เต็มก็มีโอกาสดีๆนะคะ ได้มาถ่ายทอดนะคะ ได้มาแบ่งปันศิลปวัฒนธรรมอีสานของเฮานะคะ อำเภอธาตุพนมนะคะ วัดพระธาตุพนมเนาะ งานนมัสการองค์พระธาตุพนมนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่เต็มก็ขอฝากเอาไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันนะคะ พี่เต็มจะเข้าไปเฮ็ดงานต่อแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่เต็มด้วยก็แล้วกันนะคะ ฝากกดติดตามนำเด้อพี่น้องจ๋า เพื่อกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปก็แล้วกันนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้พี่เต็มขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า บ๊ายบาย